ผมพ่อบุญมาเขาวง ห้าร้อยสี่ร้อยเก้าสิบสองที่พ่อบุญมาเขาวงเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองวันที่สิบห้าพฤษภาคม ปีนั้นเกิดมาได้สิบ ได้สามปีหรือสองปี เด็กน้อยเพิ่น เป็นโรคสร้างตาแดง เลยทำให้พ่อบุญมาเขาวงนี่ ตาบอดมองบ่เห็นหยังเลยแต่ปีนั้นมา ได้ฮอดอายุสิบปี ปีพศสองพันห้าร้อย สองนอนเล่นไปเล่นมาธรรมดาเป็นเด็กคนสิบปี ได้ยินเสียงพิณเพิ่นเล่นมานำบ้านผู้เพิ่นแต่กี้ แถวบ้านเฮานี่ เขาเจ้าเล่นพิณมามันม่วน เสียงพิณเสียงม่วนๆนี่เพิ่นเอิ้นว่าเสียงพิณ ผู้เล่นสองสายก็เล่นผู้เล่นสามสายก็เล่น เล่นไปเพิ่นเล่นมามันก็ม่วนบางคนบางกลุ่มก็เอา แคนมาเป่าใส่ ไล่จังหวะนั่นจังหวะนี้เพิ่นก็เฮ็ดม่วน พ่อบุญมาเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ฟังเสียงเพิ่นว่ามันม่วน เพิ่นว่ามัน เป็นตาหากินได้เสียงอันนี้ พ่อบุญมาเลยคิด สิหาพิณมาเล่นประกอบอาชีพ เลี้ยงตัวเอง เรียนจากเสียงเสียงเขาเจ้าเล่นมาก่อนว่าเรียนนำเขาเจ้าก็แม่นแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้นั่งบอกเขาจังซี่ เขาเจ้าบ่ได้นั่งฝึกจับนิ้วใส่นิ้วจังซี่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด ฟังเสียงแล้วก็สำเนียงมันเป็นจังซี่ จังหวะมันเป็นจังซั่น ก็เล่นไปตามจังหวะ ฝากถ้าผู้ใดสนใจเรียนก็มาเรียนนำได้แต่ว่าบ่ได้ตั้งเป็นสำนักเรียนถ้าผู้ใดสนใจแต่ละบุคคล เหมาก็ได้บุคคลก็ได้ เป็นกลุ่มก็ได้ ยินดีเสมอเสมอ บ่เป็นหยัง